สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องการสร้างอาณาจักรโบราณในดินแดนไทย จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการตั้งหลักแหล่งของอาณาจักรต่างๆในยุคประวัติศาสตร์โดยสังเขป สอง ยกตัวอย่างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ที่แสดงพัฒนาการของมนุษยชาติในดินแดนไทย สาม มีความสนใจใฝ่รู้ในประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมนุษย์ ยุคประวัติศาสตร์ค่ะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะคะ แล้วคิดว่าเป็นสถานที่ใดคะ มีใครเคยไปเยี่ยมชมแหล่งโบราณสถานเหล่านี้บ้าง จากภาพทั้งหมดนี้ ถือเป็นหลักฐานร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในสมัยโบราณ ยุคประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย จะเป็นอาณาจักรอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นอาณาจักรต่างๆที่นักเรียนจะต้องศึกษานะคะ แคว้นหริภุญชัยจะตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือ จังหวัดลำพูน โดยมีพระธาตุหริภุญชัย มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัยนะคะ ต่อไปภาคกลางจะมีแคว้นละโว มีพระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรี มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโวหรือเมืองลพบุรีนั่นเอง และแคว้นทวารวดี อยู่ภาคกลางเช่นกัน จะมีพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม โดยสันนิษฐานว่าศูนย์กลางของแคว้นทวารวดี อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง โดยพบร่องรอยเมืองโบราณกระจายอยู่ทั่วในภาคกลางค่ะ แคว้นล้านนา หลักฐานคือ พระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะคะ อยู่ทางภาคเหนือ มีศูนย์กลางอยู่ที่ราบเมืองเชียงใหม่และลำพูน เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก แคว้นโคตบูรณ์ หลักฐานคือพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีศูนย์กลางอยู่สองฝั่งแม่น้ำโขง มีอาณาเขตอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึง สิบเก้า แคว้นศรีวิชัยจะอยู่ทางภาคใต้ มีหลักฐานคือพระบรมธาตุไชยา อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์กลางของอาณาจักรอยู่บริเวณภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า อาณาจักรต่อไปคือแคว้นโยนกนคร จะอยู่บริเวณภาคเหนือเช่นกันค่ะ อยู่บริเวณนี้จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลักฐานสำคัญคือเจดีย์เหลี่ยมกู่คำที่เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่ สันนิษฐานว่าผู้สร้างแคว้นโยนกนครได้อพยพมาจากภาคใต้ของจีน แล้วก็มาสร้างเมืองชื่อเมืองเงินยางเชียงแสน อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณ อาณาจักรนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนคร ประเทศกัมพูชาปัจจุบัน โดยขยายอำนาจบริเวณปากแม่น้ำโขง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางของไทย หลักฐานสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นปราสาทหิน แคว้นตามพรลิง แคว้นนี้จะอยู่บริเวณภาคใต้ของไทยค่ะ หลักฐานสำคัญคือ พระบรมธาตุวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช มีศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยเมืองนี้จัดเป็นศูนย์กลางของการติดต่อจากภายนอกด้วยค่ะ แคว้นลังกาสุกะจะอยู่ทางใต้ของประเทศไทยค่ะ พบซากเมืองโบราณ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สันนิษฐานว่ามีศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองปัตตานี จากบันทึกของจีนระบุว่าอาณาจักรนี้มีกษัตริย์ปกครอง สรุปการสร้างอาณาจักรโบราณจากหลักฐานสำคัญต่างๆ ในช่วงเวลาต่างๆ ได้ดังนี้ พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มีพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเป็นหลักฐานของอาณาจักรทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นหลักฐานของอาณาจักรขอม พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเก้า มีพระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรี เป็นหลักฐานของอาณาจักรละโว้ พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน เป็นหลักฐานของอาณาจักรหริภุญชัย พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด มีพระบรมธาตุวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหลักฐานของอาณาจักรตามพรลิง ต่อไปมอบหมายภาระงานให้นักเรียนทำค่ะ ให้เรียนบอกชื่อ อาณาจักรต่างๆจากภาพต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นภาพแรกเป็นหลักฐานของอาณาจักรอะไร นักเรียนก็บอกมา โดยนักเรียนลอก ลงสมุดนะคะ วาดภาพแล้วก็เขียนตอบมานะคะ บทเรียนในวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือประวัติศาสตร์ ให้ไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ในหน้า สามสิบหกถึงสี่สิบ ค่ะ ในนั้นก็จะมี รายละเอียดเกี่ยวกับ อาณาจักรต่างๆ ให้นักเรียนได้อ่านและเรียนรู้ค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ